สวัสดีครับ เรามาดูผลประกอบการของ อี เอ Whiskey กันนะครับ เรามาดูผลประกอบการของเมื่อวานนะครับ วันที่สามนะครับว่า อี เอ Whiskey ของเรานะครับทำกำไรไปเท่าไหร่นะครับ เรามาดูกัน อ่าเมื่อวานนะครับ อี เอ Whiskey ของเรานะครับ ก็ยังคงมาตรฐานนะครับทำกำไรที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กว่านะครับอ่าพอดีว่าเมื่อวานช่วงหลังกลางคืนไปแล้วนะครับ ก็คือห้าทุ่มไปแล้วเนี่ยก็ เอ่อกราฟนะครับ ตลาดก็ไม่วิ่งอะไรมากนะครับ Whiskey ของเราก็จะไม่ได้ออกออเดอร์นะครับ ก็ยังทำกำไรอยู่ที่ หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยังคงมาตรฐานนะครับกำไรขั้นต่ำ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อวันแน่ๆอยู่แล้วนะครับ นะครับ ส่วนใครที่สนใจนะครับ อยากจะเข้ามาทำกำไรกับเรานะครับ วันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดือนละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปีละ สองร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ อู้ค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับ ใครสนใจนะครับก็มา Copy นะครับ หรือนำ อี เอ ไปใช้เองนะครับ ได้เลยนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ เข้าตามเงื่อนไขที่เรากำหนดก็สามารถรัน อี เอ กับ Whiskey ของเราได้แล้วนะครับ อ่า เห็นไหมครับ ออกออเดอร์อย่างเมามันนะครับ นะครับทำกำไรให้ทุกคนได้แน่นอนนะครับ เชิญนะครับ แล้วก็ พบกันนะครับในกลุ่ม ไลน์ นะครับ เข้าไปสอบถามรายละเอียดกันได้ครับ สวัสดีครับ